สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ลุงหนวดจะพามารีวิวให้ชมกัน เป็นว่านสี่ทิศนะครับ ว่านสี่ทิศของต่างประเทศครับ นี่พันธุ์นี้ ว่านสี่ทิศของออสเตรเลีย แล้วก็ไม่ใช่ว่านสี่ทิศก็มี เป็นอีกชื่อหนึ่งครับ แต่ชื่อนี้เป็นว่านสี่ทิศ สีนี้สวยงามมากเลย เดี๋ยวลุงรีวิวให้ชมตรงนี้ก่อนเนาะ ตรงนี้เพิ่งจะเริ่มออกดอก แล้วข้างล่างนะ เวลาดอกเขาหล่นลงพื้นดิน ดูสิ จะเป็นหน่อขึ้นมา นี่ ขึ้นมาเต็มเลย รอให้ออกดอกเสร็จก่อน ลุงจะเอาย้ายไปปลูกที่ไร่ นี่ดิ หัวนะ หัวของเขานะ หัวของเขา นี่ ออกไปใหม่ๆ ขึ้นมาเต็มหมดเลย ข้างๆ เต็มไปหมดเลย นี่ก็ใช่ นี่ เป็นหน่อเป็นอะไรขึ้นมา เนี่ยกำลังบาน แล้วบานเต็มที่ครับ เดี๋ยวด้านหลังครับ ด้านหลัง ด้านหลัง ดูสีของเขาดิ ให้ดูสีของเขานี่แจ่มแจ้งจ้ามากเลย ดูสิ สีแดงสดเปี้ยเลย ตรงข้างหลังนี่ก็มี พอดอกแห้งนะ แห้งเสร็จแล้ว พี่ลุงก็ปล่อยทิ้งเอาไว้อย่างนี้แหละ ปล่อยทิ้งเอาไว้ พอดอกแห้งเสร็จ จะเป็นเนี่ย อย่างเงี้ย ตรงเนี้ย ตรงโคนนี่จะเป็นเมล็ดของเขาหล่นลงพื้นดิน ดูสิ ข้างล่างนะ เป็นร้อยๆ หัวนะข้างล่างนะ เต็มไปหมดเลย ตรงสีแดงนี่คือว่านสี่ทิศนะครับ ว่านสี่ทิศนะ ลุงจะพาไปด้านหลัง หลังบ้านดู ไปชมดูว่า ตรงด้านหลังบ้านจะเป็นอีกว่านชนิดหนึ่งครับ หัวใหญ่มากเลย ไป ตามมาดูครับผม ตามมา เห็นไหมตรงนี้หลังบ้านครับ ตรงหลังบ้านนะ หลังบ้าน นี่ตรงหัวนะ หัวเรเวนหัวตรงนี้ ใช่หมดเลยนะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ว่านสี่ทิศนะครับ ไม่ใช่ว่านสี่ทิศ เขาเรียกว่า Naked Lady ครับ Naked Lady ภาษาอังกฤษเนาะ ที่นี่เขาเรียกว่า Naked Lady ถ้าแปลเป็นไทยก็คือสาวเปลืองผ้านั่นเองครับ สาวเปลืองผ้า Naked Lady ลุงถือโอกาสรีวิวให้ชม ลุงจะลองขุดขึ้นมาให้ดูว่าเป็นยังไง ตรงเนี้ย เชื่อไหมว่าเขาอยู่ตรงจุดนี้นะ อย่างต่ำนะ 20 ปี เห็นจะได้นะ ตรงเนี้ย คืออยู่เก่าแก่มากเลยครับ เก่าแก่มากเลย แล้วดอกก็ไม่ค่อยจะออกนะ ถ้าโชคดีนะเขาจะออกดอกให้ทุกปี แต่ตรงจุดตรงที่ลุงกำลังขุดอยู่นี้ ไม่มีดอกมา 5 ปีแล้วครับ 5 ปียังดอกยังไม่มีเลย เนี่ย ดูสิ โอ้ มือหนึ่งคงจะขุดยาก เดี๋ยวนะ รอ ขออนุญาตขุดให้ขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว อยู่ตรงนี้นานไปหน่อยครับ นานไปหน่อยเลยขุดยากหน่อย โอ้ กว่าจะได้มานี่ ดูดิ ของเขา หัวนี่ขนาดหัวยังไม่ใหญ่นะเนี่ย ถ้าใหญ่นะใหญ่มากกว่านี้อีก ใหญ่เท่ากำปั้นเลย แต่นี่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอ้ ก็อยู่ตรงนี้นะ 20 กว่าปีแล้วนะ นี่ ขุดยากมาหน่อย แล้วลุงจะย้าย ถือโอกาสย้ายไป เอาไปปลูกที่ไร่ด้วย นี่ เยอะไปหมดเลย เขาชอบให้ย้ายนะ ชอบให้ย้าย ถ้าอยู่จุดเดียวนะ 3 ปีครับ ถึงออกดอกให้ทีหนึ่ง ถ้าโชคดีก็ปีละครั้ง แต่ไม่มีทางอะ ยาก ยาก ยากมากเลย เนี่ย ยาก ลุงถือโอกาสย้ายไป เอาไปด้วยเลย นะ โอ้ ทน เป็นว่านที่ทนนาน ทนนานมาก คงอยู่กับเราได้ถึงชั่วอายุคนเลยนะ พี่ว่า ลุงว่านะ ไป เอาไว้นี่ก่อนเนาะ ไป พามาดูที่เขาเป็นดอกครับ ว่าเป็นยังไง ดอกของเขา ก่อนอื่นมาดูตรงเล็กๆก่อนเนาะ นี่ตรงนี้นะ บริเวณนี้คือบริเวณที่หัวเขานั่นนะ นี่ ตรงนี้ก็ใช่แต่ไม่มีดอก ถ้าโชคดีนะ ทุกปี ปีละครั้ง นี่ 3 ปีต่อครั้งหนึ่งหัว ดอกของเขาอะ เห็นไหม เห็นแดงๆไหมเนี่ย คือดอกจูม ดอกจูมเพิ่งจะเริ่มโผล่ขึ้นมา นี่ ไม่มี เห็นไหม ไม่โผล่ขึ้นมา นี่ตัวเขาโผล่ขึ้นมาสูงแล้ว เห็นไหม สูงแล้ว จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ นี่กำลังเริ่มจะบานละ ปีกลายนะ ปีกลายตรงบริเวณนี้นะ ดอกเต็มไปหมดเลย ปีนี้มีสองดอกครับ นี่กำลังโผล่ขึ้นมาอีกดอกหนึ่งเล็กๆนี่ อันนี้ก็กำลังโผล่ขึ้นมา เขาถึงเรียกว่า Naked Lady หรือว่าสาวเปลืองผ้า เพราะว่าเขาไม่มีของห่อหุ้มนั่นเอง ใบก็ไม่มี อะไรก็ไม่มี ก็โผล่ขึ้นมาเป็นดอกอย่างเดียว ไป มาดูฝั่งตรงที่เขาบานเต็มที่เนาะ ว่าเป็นยังไง ดูสิ ฝั่งนี้ ลุงเอาใส่กระถางไว้ปีกลายนี้ ปีนี้บานดอกเดียว อันเดียว ดูสิ นี่คือเขาบานเต็มที่แล้วนะ เป็นยังไงบ้างอะสิ หอมอ่อนๆ สีสดสวย ชมพูจ้าเลยเนาะ จ้าเลย สวยงามครับ ลุงชอบ คน FC ที่เคยติดตามลุงเมื่อปีกลายคงจะรู้นะว่าตรงนี้ลุงเคยรีวิวให้ชมปีกลายนี้ มีสามสี่ชนิดอะ ลุงเอาลงให้ดูว่าดอกของเขาออกมาจะเป็นแบบไหน สีอะไรบ้าง แต่ปีนี้ได้มาดอกเดียว <laughs> สีชมพู นี่สิ สวยงาม ไป ทีนี้พามาดูอีกจุดนี้ อีกจุดหนึ่ง ตรงที่ลุงเอาลงเมื่อ 3 ปีที่แล้วครับ เพิ่งจะออกดอกเอง ให้ชมเอง 3 ปีเพิ่งออกดอกให้ชมอ่ะ เอา พูดอีกรอบหนึ่ง <laughs> คือออกดอกยากมากเลย ลุงเอาลงสี เอารวมกันครับ สีขาว สีชมพู ไป มาดูว่าเป็นยังไง ไป ตามมา ตามมา เป็นพืช เป็นดอกไม้ที่ออกดอกยาก เห็นไหมตรงนู้น เห็นไหม กำลังออกดอกพร้อมกันเลย เห็นไหม เนี่ย 3 ปีแต่เพิ่งโผล่ขึ้นมาให้เห็นนะ เนี่ย ตรงเนี้ย ไป นี่สีขาว ดูดิ ผึ้งชอบได้ มีผึ้งด้วย สีขาวนี่จะหาดูยากหน่อยนะ สีขาวนี่ เพราะว่าคนไม่ค่อยนิยมปลูกก็ใช่ แต่ว่าก็หาซื้อยากครับ หาซื้อยาก เนี่ย แล้วก็แพงนะ สีขาวแพง เนี่ย แล้วก็มาสีชมพู ชมพูนี่คือธรรมดา ธรรมดาเนี่ย ชมพูแบบนี้ ธรรมดา คือธรรมดาคือเห็นอยู่ทั่วไปครับ ตามไร่ตามทุ่งนาก็เห็นก็มี แต่เนี้ยแบบเนี้ยอยากแพงหน่อยเนี่ย ของแพงแล้วก็หาดูยาก คืออันนี้ ดูสิ สวยนะ หอมด้วย นี่แหละ 3 ปีครับ เพิ่งจะออกดอกให้เห็นเนี่ย <laughs> ดูสิว่ายากนานแค่ไหน นานจริงๆ แต่เราก็พอใจนะ พอออกดอกให้เห็นก็ภูมิใจพอใจเลยแหละ นี่ สีเหลืองไม่มีเนาะ เสียดาย สีเหลือง สีอื่นไม่มี มีสองสีครับ สีแดง ชมพูกับขาวครับ สีแดงที่ลุงรีวิวให้ชมเมื่อตอนแรกๆ นั่นคือว่านสี่ทิศครับ ไม่เหมือนกัน อันนี้ว่านนี้จะไม่มีใบ ใบจะโผล่ ใบจะแห้งตายก่อนนะ แห้งตายก่อนเสร็จแล้วจะโผล่ขึ้นมา เป็นดอกอย่างเดียว นี่แหละเขาเรียก ถึงเรียกว่าสาวเปลืองผ้าครับ ต้นดอกว่านสาวเปลืองผ้าเนาะ นี่แหละ <laughs> ไป พามาดู มาชมดูตอนตรงจุดอื่นบ้าง ในจุดนี้ก็เพิ่งจะโผล่ขึ้นมา นี่ นี่เราก็โผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย เห็นไหม นี่เหมือนกิ่งไม้ เขาจะออกดอกช่วงฤดูปลายหน้าร้อนครับ ปลายหน้าร้อนถึงฤดูเริ่มต้นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนั่นเอง นี่ เห็นไหม นี่ดอกออกไม่มากเท่าไหร่ สีขาวจะออกดอกเยอะกว่าเนาะ ไป เป็นยังไงบ้างทีนี้ มาดูสาวเปลืองผ้ากันแล้ว <laughs> สวยงามตามที่พูดไว้เนาะ ไป ไม่นานครับ ออกดอกเสร็จแล้วลุงก็จะย้ายหัว ขนย้ายหัวเอาไปปลูกที่ไร่ครับ ที่ไร่ขึ้นดีมากเลยที่ไร่ เพราะว่าแดดดี แดดแล้วก็ดินดีด้วย ดินดำ น้ำดี แดดก็ดีมากเลย ไป หวังว่าชอบกันนะครับผม ไป ลุงก็รีวิวให้ชมเท่านี้ก่อนเนาะ หวังว่าคงจะชอบกันแล้วก็มีความรู้กัน เป็นว่านชนิดหัวใหญ่ออกดอกยากครับ 3 ปีออกดอกให้ทีหนึ่ง คือชื่อ Naked Lady หรือว่าสาวเปลืองผ้านั่นเอง โอเคครับผม ไป ขอบคุณครับที่มารับชมกันเนาะ ไป หวังว่าชมกันคลิปหน้าครับ ไป สวัสดีครับผม.